สวัสดีครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ในประเทศลาวเป็นประเทศหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ และมีสิ่งมหัศจรรย์อยู่มากมายนะครับ จากจุดนี้ไปเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของพี่โจนะครับ หกสิบ กิโล จากนี้ไปครับจะเป็นการเดินทางด้วยทางเรือ และก็เดินต่อด้วยเท้า ตามสายน้ำดังกล่าวนี้นะครับ ไปยังชายแดนสสเวียดนาม ยังมีความอุดมสมบูรณ์และดิบๆอยู่เลยครับ ฉะนั้นแล้วภาพบรรยากาศในการเดินทางและความตื่นเต้นจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมครับ ตอนนี้เราออกเดินทางแปดโมงเช้าเนาะจุดหมายปลายทางของเราน่ะคือ หินผลผ้ายักษ์ซึ่งห่างจากจุดดังกล่าวที่เราอยู่ในมื้อนี้เนาะประมาณสิบหลัก ซึ่งจะผ่านหนึ่งก็คือวังยาแม แล้วก็สองวังกึมเนาะความคาดหมายต่างๆเราน่าจะถึงจุดดังกล่าวหันก่อนห้าโมงแลงหาวังแบบวังใหญ่ๆ เพราะว่ายังเพราะว่าหมายแถวนี้ยังดิบๆอยู่ ยังบ่ค่อยมีประชาชนขึ้นมา สิ่งสำคัญก็คือว่าเป็น เป็นน้ำเนาะที่มีความใสสะอาดเนาะบ่มีพยาธิมีมลพิษบ่มีสารเคมี ก็เกิดขึ้นจากประชาชนให้ความร่วมมือในการรักษาโดยเฉพาะภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนาะทางด้านของกสิกรรมและป่าไม้ แล้วก็ไอ้น้องทหารที่มีการกวดกาลาดตระเวนตลอด ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะรักษาทรัพย์สมบัติของประเทศชาติ แต่ตอนนี้มาลุ้นกันต่อ ก็ถือว่าเป็นโตตะมิดของมื้อนี้ของข้าพเจ้าเนาะ <laughs> ส่วนปลาขังหรือปลากั้งเนี่ยต้องรอถ่ายอีกน้อยนึง นี่เฮิรนว่า ปลาสองเนาะปลาสองสีดำแล้วก็ ลายสีคำ เจ้า น้ำหนักก็อยู่ประมาณมงสามโลปลายเกือบสี่โล เนาะกันว่าสี่โลคือสิบ่น่าเกลียดปานใด <laughs> ก็ต้องยกให้ เนาะ Dynamic Spoon ของสยามสปูน สุดยอด อ่า รางวัลของการเดินทางในมื้อนี้ ในการเดินทาง ต้องบอกเลยว่า หลายๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลงหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศแล้วก็สายน้ำ เฮ็ดให้เรานี่บ่ประสบผลสำเร็จในการสำรวจในเทื่อนี้แต่ว่าเราก็ได้เห็นเนาะได้เห็นได้เห็นโตเนาะซึ่งเป็นตัวปลาที่มีขนาดใหญ่กะด้วยสายตาประมาณเอ่อเมตรซาว เนาะก็คาดว่าน้ำหนักก็บ่ต่ำกว่าสามสิบโลล่ะ หลังจากนั้นเนาะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะจะเห็นว่าจุดที่เราเคยได้ก็บ่เคยได้ปลา ประกอบกับว่า อ่า น้ำเนาะได้น้อยลงไปเพราะนั้นเราจึงคิดว่าหรือว่าคาดว่าปลาดังกล่าวนี่อาจจะมีการโยกย้ายไปอยู่วังที่ใหญ่ๆ แต่ว่าจั่งใดก็ตามเนาะเราก็ยังสิมีการสืบต่อในการค้นหาต่อไป แต่ว่าจั่งใดก็มื้อนี้เราก็มาเห็นว่าสภาพหลายๆอย่างดินฟ้าอากาศและก็เวลาเนาะ มันก็ซักซ้าไปหลายเพราะว่าเสบียงอาหารเราค่อนข้างจะหนักเฮ็ดให้เราการเดินทางนี่อ่าบ่ได้ตามเป้าเราก็สิมีการกางแคมป์นอนเนาะเพื่อในการพักผ่อนและก็หาข้อมูลตื่ม ในมื้อเช้าเราต้องสืบต่อในการเดินทางไปอีก เนาะก็คาดหมายว่าในมื้ออื่นเราจะเดินทางเนาะให้ได้ระยะทางประมาณห้าถึงสิบหลักให้ได้ ห้าวันเต็มๆนะครับมาถึงจุดนี้ของการเดินทางของพี่โจนะครับแต่ว่าจุดหมายปลายทางนั้นยังไม่ถึงครับก็อย่าลืมติดตามชมในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อื่นเลย สบายเนาะ
ว่าไงรถได้ยัง
ไข่มันไม่สุก
ไข่ยังไม่สุก เอาสิงับ เอา เอาถ้วยนี้ ออกกันนึงไปให้เขาเจ้าหน่อยไหมยกไปไว้หมองอื่น มาดาวหุงเขาเด้อ เห็นไหมซิงลังสวยลังบวง
อ้าววันนี้ไม่มี ปลาแดกเหรอ
อ้าวลืม ของงานเจ้าของเองบ่กินบ่ฮู้รสชาติมัน
บ่น่ากิน
มาพี่มาถามกิน
แกะแล้วพี่ดูมันไม่ค่อยมีเนื้อวันนี้
นี่พูดจริงไอ้ของพวกนี้เก็บไว้ฉุกเฉิน
จะมีสองถุง
เออพอแล้ว
น้ำเยอะแก
เดี๋ยวแม่งเดือดร้อน
อืมเอาแกเลยดาว
เนี่ยไอ้ของอย่างเงี้ยกินไปเถอะ
เยอะ
ปลาแกง
บอกเค็มแกง
ปลาแกง เอาละเพิ่น
เอาได้ผมอ้ายกินอิ่มไปได้
เอานะ
กินได้
กินได้
ลองลงได้
เอามาเอานะเอานะเอามามา ใส่อัน
อะไรจังหวะสิลงโทษจังหวะ มันกินให้เบิด
นายเด้อจีนหมกเด้อนาย
คุณเด้อตักเอาเด้อ
กินบ่หมดก็ยาเนาะ บ่เป็นหยัง
แจวได้น้อยเอ้ยเดี๋ยวจะเบิร์น
แก้วโทษเนาะ
ลุกจะแบบอ้วน
ได้หุงเขา
เลิกกินปลาตุ้ย
ไปหุงเขา เขาว่าเจ้าสี่คนไว้คนหนึ่งมาสั่น สำหรับมื้อนี้ต้องขอขอบใจ วี วี พี สี่คูณสี่ Accessory Center Everest Thailand Equinox โครงการพัฒนาโครงล่างพื้นฐานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกรมพัฒนาการท่องเที่ยว กระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว สบายดี